การรับรู้และเลือกความเป็นจริงของเรา เมื่อเราถ่ายทอดการรับรู้ไปไกลกว่าร่างกายและโลกทางกายภาพ เราสามารถเลือกที่จะรับรู้ความเป็นจริงใดๆได้ ที่เราปรารถนาจะมุ่งเน้น เราจะรู้สึกดีได้อย่างตั้งใจ เมื่อเรายอมให้สิ่งใดก็ตามที่เราตั้งใจไว้ จะกลายเป็นความจริงของเรา นี่คือสิ่งที่เราทำในทุกมิติที่เราสัมผัส รวมทั้งโลกเชิงประจักษ์ หากความดีและความชั่ว วิธีที่เราจินตนาการว่าตัวเองเป็น คือวิธีที่เราสัมผัสตัวเอง โดยพื้นฐานแล้ว เรามีความไม่จำกัดในการปรากฏและอำนาจของเรา แต่เรารับเอาความเชื่อที่ว่าเราถูกจำกัด และเราไม่อนุญาตให้ตัวเอง ตระหนักถึงการมีอยู่อันไม่สิ้นสุดของเรา เราทำสิ่งนี้เพื่อประสบการณ์การเรียนรู้ วิธีการรับรู้ และกำหนดทิศทางรูปแบบที่มีพลัง ตามความรู้สึกที่เราตั้งใจ เพื่อที่จะสามารถทำสิ่งนี้ได้ เราจะต้องเป็นผู้กำหนดจิตสำนึกแห่งอัตตาของเรา นี่หมายถึงการเปิดการรับรู้ต่อการปรากฏตัวของเรา นอกเหนือจากอัตตา หากเรามีความตั้งใจที่จะทำเช่นนี้ ก็สามารถเป็นผู้อยู่เหนือธรรมชาติได้ โดยการทำตามคำแนะนำจากภายใน เมื่อตระหนักถึงแก่นแท้ของจิตสำนึกอัตตา และธรรมชาติของความเชื่อนั้น เราก็สามารถเห็นอกเห็นใจตัวเอง ที่เชื่อว่าเราคืออัตตาของเราเอง เราไม่ได้ตระหนักถึงการสถิตอยู่ ซึ่งเสริมสร้างชีวิต ในฐานะที่เป็นการแสดงออกของผู้สร้าง เนื่องจากเราเป็นผู้สร้างประสบการณ์ เราจึงไม่จำเป็นต้องดิ้นรน หรือรู้สึกไม่พึงพอใจ เราสัมผัสถึงพลังที่สร้างขึ้นด้วยจินตนาการ และอารมณ์ของเรา เรากำหนดขั้วและความถี่ โดยวิธีที่เราเลือกจะอยู่ในทุกช่วงเวลา ถ้ากำกับตนเองให้แสดงความรักและสนับสนุนในทุกสถานการณ์ เราก็สามารถตั้งใจที่จะรับรู้ถึงแสงสว่างของพระผู้สร้างในทุกคนและทุกสิ่ง เราสามารถตระหนักถึงความเป็นจริงใหม่ และนำมันมาสู่ประสบการณ์ของเรา ความเป็นจริงทุกประเภทมีขีดจำกัดที่ทำให้มันเป็นอย่างนั้น เราสามารถรับรู้ถึงคุณสมบัติของพารามิเตอร์เหล่านี้ และตัดสินใจว่าเราต้องการสัมผัสกับสเปกตรัมของพลังงานนี้หรือไม่ เราอาศัยอยู่ในโลกแห่งความดีและความชั่ว ที่ซึ่งความดีทำให้ชีวิตดีขึ้น และความชั่วทำให้ลดน้อยลง ขณะนี้เรามีส่วนร่วมในกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายและจิตวิญญาณ ที่ช่วยให้สามารถแสดงออกทางร่างกายตามที่เราต้องการอย่างแท้จริง เมื่อเริ่มตระหนักว่าแท้จริงแล้วเราเป็นใคร ก็มีตัวเลือกที่น่าทึ่งมากมายให้เลือก ลองนึกภาพว่าการได้ตระหนักถึงการดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ของเรา ด้วยพลังสร้างสรรค์อันไร้ขีดจำกัด ซึ่งสอดคล้องกับจิตสำนึกผู้สร้างของเราจะเป็นอย่างไร เราสามารถจินตนาการได้ว่าโลกของเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างสรรค์ และมีชีวิตอย่างที่เธอเป็น และรู้สึกขอบคุณสำหรับการสนับสนุนด้วยความรักที่เธอมอบให้อย่างต่อเนื่อง จินตนาการได้ว่า โลกได้รับการฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ และเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาในทุกๆด้าน สนับสนุนรูปแบบชีวิตเชิงบวกทั้งหมด และมอบทุกสิ่งที่ค้ำจุน และเสริมสร้างชีวิตด้วยการประสานตัวเรากับการสั่นสะเทือนเหล่านี้ เราจะดึงดูดความสนใจของมนุษยชาติมายังสิ่งเหล่านั้น และนำสิ่งเหล่านั้นมาสู่ประสบการณ์ของเราเอง ดำเนินการเดินทางภายในต่อไป เราเชื่อว่าเราต้องสะกดจิตอัตตาของเรา เพื่อจะสื่อสารโดยตรงกับจิตใต้สำนึก เป็นเรื่องจริง ที่จิตใจอัตตาจะต้องหยุดทำงาน เช่นเดียวกับกรณีของการสะกดจิต แต่สามารถรับรู้ถึงการสื่อสารในจิตใต้สำนึกได้ เราสามารถเรียนรู้ที่จะสอบถามจิตใต้สำนึก และตระหนักถึงคำตอบ การจะทำเช่นนี้ได้ อัตตาจะต้องได้รับการฝึกฝนให้มีความสงบ มันจะต้องรู้สึกปลอดภัย และไม่ถูกรบกวนด้วยสิ่งใดๆ เหล่านี้เป็นคุณสมบัติที่เราสามารถรับรู้และยอมรับในการตระหนักรู้ในตนเอง การทำสมาธิอย่างมีจินตนาการลึกๆ เข้าไปในตัวเองจะเป็นประโยชน์มาก ขณะเดียวกันก็สอดคล้องกับการมีอยู่ของวิญญาณแห่งโลกที่สั่นไหว และการมีอยู่ของหัวใจอย่างมีสติ ณ จุดนี้เราจะสงบสติอารมณ์ และตระหนักถึงการมีอยู่ของเรา ที่ไม่ได้เป็นภาษาท้องถิ่น เราสามารถเปิดกว้างต่อความรู้ภายในได้อย่างสมบูรณ์ ลึกกว่าจิตใต้สำนึกและการรับรู้ที่ไม่สิ้นสุด เมื่อถูกขังอยู่ในข้อจำกัดของจิตสำนึกแห่งอัตตาของเรา เราถึงไม่รู้ถึงแก่นแท้อันไร้ขอบเขต ความตระหนักรู้อันไร้ขีดจำกัด และพลังสร้างสรรค์ของเราภายในพารามิเตอร์ของความมึนงงของจิตสำนึกอัตตา เราเชื่อในข้อจำกัดของเรา และเราปฏิเสธการขยายตัวอย่างมีสติ เกินกว่าขีดจำกัดเหล่านั้น การเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคลเป็นไปได้ หากเราต้องการและเต็มใจที่จะตระหนักว่ามันคืออะไร ความเข้าใจทางปัญญาเกี่ยวกับกระบวนการนี้จะเป็นประโยชน์ในการนำเราไปสู่การใช้จินตนาการและอารมณ์ที่มีการสั่นสะเทือนสูง เมื่อเรามีชีวิตชีวามากขึ้น เราก็จะเพิ่มความเปิดกว้างในการสนับสนุนและความไว้วางใจในแก่นแท้ของเรามากขึ้น เราเป็นเศษส่วนของจิตสำนึกอันไม่สิ้นสุดของผู้สร้าง แหล่งที่มาของแก่นแท้ และพลังชีวิตที่มีสติของเรา เมื่อเรารู้ศักยภาพของเราที่จะตระหนักถึงความจริงเกี่ยวกับตัวตนของเราแล้ว เราก็สามารถใช้ความพยายามอย่างมีสติ เพื่อตื่นจากภวังค์ของมนุษย์ เราสามารถรับรู้ได้ถึงการมีอยู่ของเรา เหนือกาลเวลาและอวกาศ และความสามารถของเราในการเปลี่ยนแปลงการแสดงออกของมนุษย์ ที่สวยงามยิ่งขึ้น และมีเสน่ห์จากใจ ในฐานะผู้กำกับ ศิลปิน และนักแสดงในชีวิตของเรา นักเล่นแร่แปรธาตุในชีวิตของเรา การขยายตัวเกิดขึ้นโดยเจตนาในส่วนของเรา ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความสงบอัตตาและฝึกฝนให้เป็นคนช่างสังเกต การรู้ว่าจะคาดหวังอะไรจากส่วนต่างๆของจิตสำนึกของเราอาจเป็นประโยชน์ จิตใต้สำนึกมีเพียงเหตุผลแบบนิรนัยเท่านั้น ไม่รู้อนาคต ทำได้แค่รายงานอดีตย้อนกลับไป สามารถตอบได้เฉพาะคำถามง่ายๆ และสามารถให้คำตอบที่ถูกต้อง จิตสำนึกในอัตตา มีทั้งการให้เหตุผลแบบนิรนัยและอุปนัย เนื่องจากเจตจำนงเสรี เราสามารถเชื่ออะไรก็ได้ที่เราต้องการ และเราสามารถคิดและรู้สึกได้ตามที่ต้องการ การควบคุมแง่มุมเหล่านี้ทำให้เราสามารถสร้างชีวิตของเราอย่างตั้งใจ นอกเหนือจากข้อจำกัดการใช้เหตุผลแบบอุปนัยและแบบนิรนัยแล้ว ก็คือความรู้ภายใน นี่คือแรงสั่นสะเทือนของพลังชีวิตที่มีจิตสำนึกที่สร้างสรรค์ และเสริมสร้างชีวิต และความเชื่อมโยงของเรากับจิตสำนึกที่ไม่สิ้นสุด อัตตาไม่รับรู้ถึงความรู้ภายในของเรา เพราะมันอยู่ในแง่มุมที่ต่างกันของจิตสำนึก และมิติที่แตกต่างกันของการรับรู้ของเรา การปรับให้สอดคล้องกับการสั่นสะเทือนที่เสริมสร้างชีวิต จากจิตสำนึกในหัวใจ จะเปิดเราให้ค้นพบความสามารถที่ซ่อนอยู่ในการรับรู้และความคิดสร้างสรรค์ที่มากขึ้น เราสามารถก้าวผ่านการเปลี่ยนแปลงจากเงามืดของความเป็นคู่ไปสู่แสงสว่างของความรักอันไร้เงื่อนไข ทำให้เราตระหนักถึงความสำคัญของตัวตนของเรา ปลดปล่อยข้อจำกัดส่วนบุคคล หากเราเรียนรู้ที่จะแก้ไข และก้าวข้ามความเชื่อที่มีจำกัดเกี่ยวกับตัวเราเอง ความตระหนักรู้ของเราก็สามารถเปิดไปสู่จิตสำนึกอันไม่สิ้นสุดได้ อัตตากลายเป็นผู้สังเกตด้วยความเต็มใจ ภายในความรู้ที่มากขึ้น นอกเหนือความคิดและตรรกะแล้ว เราสามารถเปิดใจรับรู้ตามสัญชาตญาณได้ นี่คือมิติที่ปราศจากความกลัวหรือความสงสัย โดยรู้ว่าเรากำลังสร้างความเป็นอยู่ที่ดีสำหรับทุกคนรวมถึงตัวเอง สิ่งใดก็ตามที่ทำให้ชีวิตเสื่อมถอย ไม่มีอยู่ในมิติที่เป็นขั้วบวก ไม่มีปรสิตที่ขโมยพลังชีวิต เราสามารถปล่อยให้ตัวเองควบคุมการรับรู้ มุ่งความสนใจของเราในทุกช่วงเวลา ไปยังสถานการณ์ที่เรารัก และต้องการเป็นส่วนหนึ่ง ขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าเรากำลังดำเนินชีวิตในรูปแบบพลังงานของมัน เราสามารถเปลี่ยนมุมมองของเราไปสู่ความสมหวัง ความกตัญญู ความสุข ขณะนี้ความสมหวังส่วนบุคคลในทุกด้านมีให้สำหรับเราแล้ว เราไม่จำเป็นต้องทำอะไร นอกจากให้ความสนใจกับการแสดงออกที่มีพลังที่เราหลงไหลมากที่สุด เราสามารถเติมเต็มการรับรู้ด้วยความคิดสร้างสรรค์ที่กระตือรือร้นด้วยความกตัญญู ความรักที่มากขึ้น เราไม่จำเป็นต้องโต้ตอบกับความคิดเชิงลบ แต่เราสามารถมองโลกในแง่ดีด้วยความกตัญญู ความเห็นอกเห็นใจ และความรักทุกครั้งที่พบกัน มุมมองนี้เปลี่ยนการแสดงตนของเราให้เป็นมิติที่ปราศจากการปฏิเสธ มิตินี้มาถึงแล้ว เราแค่ต้องตระหนักรู้เท่านั้น การปรากฏตัวหลายมิติของเรา ช่วยให้เรามีส่วนร่วมในมิติต่างๆ ที่สอดคล้องกับจินตนาการและอารมณ์ เนื่องจากการวางแนวทางที่มีพลังของเราขึ้นอยู่กับความเชื่อที่จำกัด เราจึงต้องแก้ไขปัญหาเหล่านี้ เพื่อที่จะขยายความตระหนักรู้ เมื่อใดก็ตามที่ความกลัวหรือความสงสัยปรากฏขึ้นในการรับรู้ เรากำลังจำกัดตัวเอง แต่เราสามารถขยายการรับรู้และประสบการณ์ให้เกินกว่าสิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นไปได้ มีชีวิตที่มีอยู่สำหรับเราตอนนี้ ซึ่งเต็มไปด้วยความรักและพลัง สิ่งเดียวที่ขัดขวางเราจากการตระหนักถึงแก่นแท้และความสามารถที่แท้จริงของเรา คือระบบความเชื่อของเราเอง หากไม่มีความเชื่อก็สามารถตระหนักได้ว่าการมีอยู่ของการรับรู้อันไม่สิ้นสุดนั้น มีความสำคัญอย่างยิ่ง เราไม่จำเป็นต้องปรากฏตัวทางกายภาพ เราสามารถรู้ได้ว่าเราเป็นใคร และทำอะไรได้บ้างภายใน เหนือกาลเวลาและอวกาศ เรามีอิสระที่จะจัดการแสดงออกที่สั่นสะเทือนของเราเอง ให้สอดคล้องกับรูปแบบที่มีพลังที่เราต้องการ เนื่องจากเราได้รวบรวมตัวเอง จึงสามารถจินตนาการและตระหนักว่าร่างกายของเรานั้นไร้กาลเวลา และเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราได้เผชิญกับเรื่องลบทุกประการ เมื่อเรารู้สึกว่าพอแล้ว ก็สามารถเปลี่ยนการรับรู้ไปสู่มิติแห่งความรัก และการยกระดับชีวิตได้ หากปราศจากดราม่าส่วนตัว อัตตาก็สามารถกลายเป็นผู้สังเกตการณ์ที่เป็นกลาง และเต็มใจรับใช้ มั่นใจในพลังสร้างสรรค์ที่ไร้ขีดจำกัดของเรา ด้วยการระบุตัวตนด้วยจิตสำนึกแห่งหัวใจ เราสามารถเข้าสู่ความเป็นจริงที่เรารู้โดยสัญชาตญาณ และเราปรารถนาอย่างลึกซึ้งที่จะตระหนักและสัมผัส